ครับ ครับผม วันนี้เลิกงานหาใส่เบ็ดกัน หมายหลัง ช.ทวีขอนแก่นครับผม เดี๋ยวใส่แล้ว เดี๋ยวสิมายามให้เบิ่งครับว่าสิมีแต้มบ่ มันหมาน ครับ เดินกลับคืน เห็นหลังนี้สายมันตึงจักหน่อยอยู่ครับ ไม่รู้ว่าปลาอะไร โอ้โห ปลาดุกครับ ดุกไซส์งามๆ เลยครับผม ครับผม ดุกอุยไซส์งามๆ มาแล้ว หนึ่งแต้มแล้วครับ พ่อแม่พี่น้อง ปลาดุกอุยครับ ดุกนาเลยครับนี่ สวยครับ หมานมาแต้มหนึ่งแล้วครับผม พอได้ย่างแล้วนี่ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย งามงาม โอ้ ตัวนี้ใส่เหยื่อจิ้งหรีดเลยครับผม เหยื่อจิรอ หมานเลย หมานแล้ว หมานแล้ว เหยื่อจิ้งหรีดครับนี่ เอ้า ปอด ลายทำไทย
ยอดครับผม
ปอด
ต้มแล้ว
โคตรประหลาด ปะจิโถ ใหญ่แฮง สวยครับ สวย
แม่งแม่งแม่ง ไม่เห็นมันจม
นะครับผม ปลาไหล ปลาไหล แนมเห็นหอดโตเลย จังกึง
โอ้ เดี๋ยว
ตายแล้วบ่
ท่าน
ตายแล้ว
แข็งอยู่
ตายแล้วบ่
มันแข็ง
นะ นี่แหละกับข้าวเฮา
โอ้ กลับไปต้มเฮา
นี่ครับ
โอ้ ล่าพร้อมว่า แต่จะบ่หลุดแม่น
<laughs> เบ็ดล่ะ
เบ็ดล่าพร้อม
เกือบบ่ได้กิน
เกือบบ่ได้กิน
แต่ว่าตาย
แต่มีแฮงจังไง ไปแล้ว
แต่ว่าตายก่อนบ่ได้กินครับผม หมาน หมานเสยไปยัง
หมานเสย เทโพ สบายหน่อย มันแม่นเทโพ สบาย
สบายติ
ไอ้ปลาเนี่ย มันตระกูลสวายล่ะ มันปลาเพาะ มันสิมีหนวด
อื้อหือ
คันว่ามีอันค่ำๆ นี่มันสิ
ต้มแล้ว
ต้ม
ต้มพอดีนะ
หมานครับผม มาอีกแล้วหนึ่งแต้ม
เขาอยู่นี่นะอาจารย์ เอาบรรยากาศเนาะ
อันนี้มันหมานครับผม <laughs> สวย
ก่อไฟ ขุดหลุมก่อไฟ
ครับ ผลงานของเราวันนี้ คืนนี้ครับผม แล้วเราจะไปต้มปลากิน ต้มสดกินแลงนี้ครับผม จะจวด นี่ ต้ม น้ำก็เอาน้ำข้างสระนี่แหละครับผม ข้างหนองเลย
ล้างผักครับผม ล้างผักล้างผัก
เอาแบบ ดิบๆเถื่อนๆนะครับผม อีสานเฮา
มาหั่นแบบนี้
สมุนไพรแบบ เต็มที่
พอแล้วบ้างทำนี่นั่น
ปรุงแล้วบ่
เกลือแม่นเกลือรสดีชูรส
อันเดียวกันเลยจ้ะ
มาเป็นก้อนเลย
เอา
มันมีน้ำปลาแดกนะ
ลืมเอามา
ก็ได้การอยู่หั่นแหละจวด
สูงหุ่นบ่
บ่สูงอาจารย์
ก็ได้การแล้วครับผม มื้อนี้
อ๋อ
จวดขนาด
บ่ทันมือว่ะ
<laughs> บ่ทันหมู่เอาลงทีหลังเลย
ล่างบ่จ้ะ
บึ๊บ ล้างเรียบร้อยแล้ว
เอากลัวจังล่างเอาทีละ
ลงละ
ลงเลยเตะ
โอ้ย มันกินลำจ้ะ
<laughs> เคี้ยวคึมลืมเลยเตะ โอ้ เที่ยมันสิดูดถืกห้ำ เอ้ย ถืกเม็ดอันนั้นเนาะ เม็ดโฟม
เอา
บ่เลย ใส่เดือนนี่
ว่าเจ้าก็ปั้นอันนั้นใส่อยู่แม่นบ่
แม่น
ก็อยากให้เบิ่ง
โอ้ ก็สุดยอดแล้วครับผม บรรยากาศเต็มที่เลยมื้อนี้ เบ็ดเฮาแม่งเด้ เงียบกิ๊บ นะ ยังดีอยู่ ได้กับข้าวอยู่ บึบลงไป บึบลงไปครับผม สดๆ ใหม่ๆ สดๆ จากคลองเลยครับผม มันก็จวด
จากซี่เลย
การเลยครับ
แล้วดีกว่าวะ
เอาแต่เนื้อมันติ
แม่น แล้วตอนนี้กินบ่ได้แล้ว ขุดเอาดอกนะ
เริ่มได้การแล้วครับผม เนื้อปลาเริ่มสุกแล้วพี่น้องเอ้ย สมุนไพรเต็มที่ ทางนั้นกำลังเฮ็ดบ่วงอยู่ ลืมบ่วงครับมื้อนี้
ติดแล้ว
หอมอีหลีครับผม สุดยอด มันก็คักแหละครับพี่น้องเอ้ย ต้มปลาฮ้อนๆ อยู่ป่าเฮา อยู่ไม้ จี่หอย จี่หอยครับผม หม้อเฮาก็ปรุงเรียบร้อย
ปลาออกมา วางเคียง
ไป กินข้าวกันครับผม
ข้างนี้บ่ได้ใส่เสื้อ
ขอให้ปูเนี่ย
การอาจารย์ มันไป แบ่งกันบ่
ปูเนี่ยเออกินข้าวนำลูกนำหลานเด้อ นี่ เนื้อปลาปลาหน่อยปลาใหญ่ ใส่ปลาเมนูปลาครับมื้อนี้มันๆ มามา มาเด้อกินข้าว
ครับกันยับนั่งที่
จวดจัดมานี่ในการ
เด้อ มันเลย
ต้มเป็ดปลาไหล ปลาหลาด นี่ครับครบเลยมื้อนี้ ปลาดุกปลาไหลปลาหลาด นี่ครับลูกชิ้น ลูกชิ้นเนี่ยก็
ลูกชิ้นปลาตอง
ลูกชิ้นตอง
หวานช่วยเลยเนี่ย มะเขือเนี่ย
ไงมัน ใส่ฟอมเลย
นี่
ครับ
ในการ
ในการขนาด
เอาเลือดไม่กินครับ
ครับนี่แจ่วใส่ปลานิล คักขนาด
ก็คมๆเลยจังเลย อ๋อยุงมากินเด้อ ที่เขาแซ่บพดเริ่มหู ยุงปิ้น
<laughs> กินท้องป่องเลย เอาละ กระดิ่งดังละ
แค่ขนาดเล็กน้อย
ล้างมือกัน
นั่นดิน้ำเอาเลยดิ สุดยอดแล้วครับ เมาหางเด้อ
เอาเลยเอาเลยจาน
โอ้ เนี่ย
มาสิไทยไทยคนนี้
เมาหาง
มอมฤทธิ์ปะเนี่ย
มอมฤทธิ์เลยติ ไฟปิดยากเลยวะ
มอมฤทธิ์มอมฤทธิ์ แหนมทั้งกลางเลยว่ะแต่ โอ้
โอ้ยอะ
มาทานขนาด
โคตรถือว่า กินแต่คำเดียว กลางติดคอ <laughs> ดึนดึนดึน
จี่หอย
ไปล้างกันบ่
โอ้ เต็มดีเลย
อ๋อ
นู่น อ้วนดีฮะ
แกะมึงดู อ๋อ มึงดู
ล้างน้ำบ่ เดี๋ยว
โอ้โห
สดๆ เลย จำอันนี้เด้อ
จำ จำ
จำแจ่ว
แจ่วขมจ้ะ
แจ่วขม
ตัวเลย ตัวเลยวะเนี่ย อันนี้
นี่กัน
อื้อหือ
ผัก
ตำกระเทียม ตำกระเทียม กัน กระเทียมตำ แซ่บนี่ เออ มันทอดเนี่ย โอ้ย แซ่บเลยนี่ ปลานี่ ใจก็เมื่อย ขันหมานมันมีอยู่
มาไรก็ค่อยต้มมันแรง